สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกค่ะ นี่เดี๋ยวเราจะมารอดูค่ะว่าน้าแตกับตาชาญ เกิดเหตุการณ์อะไรกันขึ้น เดี๋ยวตามไปดูเลยค่ะ นี่ อากาศร้อนๆ ตากับน้าแตจะก่อไฟผิงค่ะ อากาศมันร้อนดี นี่ ที่พูดมาไม่ใช่หรอกค่ะ เขาจะเผาขยะ จาน้าแตจะเอาหมูมาเลี้ยงตรงนี้ เห็นไหม ก็ทำกันไฟไว้ นี่ โอ้ จะทำกันไฟไว้ ก็จะเผาใบไผ่ที่มันร่วงลงมานะคะ เผาฝุ่น นี่ โอ้ ตายังใส่หมวกนะแต่ไม่ใส่หมวกเลย โอ้ควันแล้ว โอ้ถ้าถ้ากวาดลงมาสระได้นี่ดีนะเนี่ย อืมอืม เอาตาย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  <laughs> มันสิไหมเพิ่นตีเนาะ
ทำอะไรโมจินั่งลง นี่แม่
ฮะ
โมจิถูกจองจำเนี่ย
มันไปมันไปงับไก่ มันไม่ได้กัดหรอกแค่มัน
นอนลงนอนลงโมจิไม่มา
มันไปอม
โมจิหิวข้าวนะ
ไปอมไก่ ให้มันกินแล้ว
นี่เหรอ
มันกินไหม เนี่ย มันกินเมื่อเช้านี้ให้ให้ข้าวมันแล้วมันไม่กินไง แต่น้าแตก็ให้แล้วครึ่งหนึ่งแล้วนะให้แล้วรอบหนึ่งอาหารเม็ดเนี่ย โอ้ยอยากนอนอยากนอนเว้นว่ะ หอมมากเลยหอมกระเทียมเจียว
อืมใช่
โอ้ถ้า ถ้าแบบนี้เนี่ยมีหนังสติ๊กแบบเนี้ยเขา จะไปหายิงกระปอมแล้วนะ
อะไร
ไปเอาไปเอา
อ่า
ตักมาให้เผื่อแม่ด้วย
แล้ว
เริ่มใช้น้ำแล้ว
ไหนพอเราตั้งคิดพูดเดียวกันเนาะไม่ยิงไม่ได้
เออ เริ่มใช้น้ำแล้ว
โอเคจ้า
อืม นี่ก็คือมอดแล้วนะคะ มอดควันไฟแล้ว
น่ะผมติ้วริ้วติ้วริ้วตัว
ดับไฟ เป็นเทศบาล
มันเผากะละมังเลยบอกกะละมังเลยนั่นเนาะ
เพื่อเหรอ เพื่อเหรอเมื่อกี้เนี่ยป่าบ่
ปลา เออ
จ้าไอ้พอกวาดออกมาแต่มันเบื่อไผ่เบื่อไผ่แน่ไอ้ขยะอันอันนั้นน่ะ ขี้เฟืองเก่าเพื่อเหรอแน่นู่นประมาณนะ
ได้ไหม
กูใส่แก้วนะ
อ้าวหันมาทางนี้ผัดพุ่นเด้ อัน
กลัวไป
ทายอยู่นี่สองยกก็กินข้าวสองยายเพิ่นยายกับหลานสองคนอีก <laughs> หมูหยองไงก็เจ๋ง
อืม
หมูหยองอยู่หลังตู้เย็นเอาไหม
แมวเกลือใส่อีกที่นัว
เอา
ค่อยก็เป็นเป็นเหมือนจะ
ๆไปตั้งถิ่นใครบ่กินโจกอยู่ประจัก
เหมือนจะเป็นท้องร่วงตั้งแต่เช้าแล้วนะ
เจ้าตักเอาเองได้ไหม
<laughs> ทีแรกทีแรกว่ากินด้วยกันสองคนแม่บอกว่าให้ตักมาเผื่อแม่ เออ ก็เจ๋งบอกกินด้วยกันก็ได้เพราะว่าก็เจ๋งกินนิดเดียว ทีนี้แสดงว่า มันก็น่าจะอร่อยอยู่นะกูเจ๋งบอกว่าให้แม่ไปตักเอาใหม่ <laughs> สองคนจนได้กินข้าวต้มเลย พาดมาเทียงหน้าได้หยอดข้าวต้มข้าวต้มว่ะ หมูยองอยู่หลังตู้เย็น
เชื่อมเหรอทางเลย ไม่ทำกิน
นี่ ทางลัด <laughs>
ตะกี้ต้ม ลงวัด ต้มป้อนบาท
อืม
ตอนนี้ไม่ได้ต้ม อันเทื่ออุปกรณ์มันบ่พร้อมกัน
เออบางที่เขาต้มเพื่อสิสุกรส มันสวยเพิ่นเพิ่นพานน่ะนะ
บ่ อันเทื่อ
วิธีเอาทางลัดมันยางเข้าไปดี
อันเทื่อผัดบ่มีกระเทียม
อืม
เอออันเทื่อผัดบ่มีผักหอม อันเทื่อผัดบ่มีหมูใส่
บางเทื่อรถตลาดมันบ่มาเฮาบ่ได้ซื้อเก็บไว้
อืม นั่นน่ะ
จักพระอย่างนี้มีจักองค์เจ็ดคือเก่าอยู่บ่
มันแปลกหมด
แปดพุ่นบ่ โอ้
เมื่อว่ามีพริกผงใส่แซ่บเด้อเด้อเจ๋งเอ้ย
พูน พากันกินข้าวต้มคือจังสิอัน เหมือนจะท้องร่วงนี่แหละตั้งแต่เช้าๆมันกินอะไรก็เหมือนมันไม่อยู่ท้องอ่ะ พอสิว่ามันไปอยู่ไสจักมันมันกินแล้วเหมือนมันเหมือนท้องว่างอ่ะ
อันนั้นมันมันคือคือเฮาบ่ได้กินหยังนี่นะกลัวมัน
อืม หมูยองกินกับข้าวต้มอร่อย ธรรมดามันจะต้องกินกับข้าวต้มเปล่าอ่ะข้าวต้มกุ้ย
ไม่ต้องคุยเป็นเลย
ข้าวต้มไม่ใส่อะไรเลยไง
เสิร์ฟแต่ข้าวอย่างเดียว
เออ
ข้าวกอยน้ำมือคืออยู่
ไม่ก็มันเป็นข้าวต้มนะมันจะอร่อย จะเป็นข้าวต้มกุ้ยมันจะอร่อย ถ้า มัน
บ่อร่อยมันบ่อร่อยแล้วเนาะเจ๋งนอกก็มันจืดแล้วเนาะ
มันจะกินกับ
มันจืดจะมีอร่อยนะ
ไม่มันเขาเขากินกับไอ้ผัดผักกินกับอะไรไง
อ๋อ
อ่า อืม สงบศึกแล้ว <laughs> สงบศึกแล้วไฟ
มันอยู่จังซั่นน่าจะมันใหม่เบิดเนาะ
<laughs> เออ บอดอกมันสิลามเนี่ยนะมันมันสิลามปะปะคือมันขานลำไหลอะนะมันสิได้เฝ้า
หมดจัก
อืมหมดซะ
ขุดทั้งขุดยังยังอยู่ทั้งคู่
ทั้งคู่มันบ่เป็นหยังหรอกลงไปไต่หันลุงบีอันเราเผาแล้วเด้เราเราไถเหรอ
บ่แล้วมันใหม่แต่มันก็สิใหม่ติกกไผ่กกหยังไปตำหมกตีเด้
อืม
อุ้ยโทษไตเพราะในไทยเลย
บ่
อืม
ทางดอกมันบ่มีหยังใหม่ไปอีกหรอก ผู้หนึ่งมาเศร้า เศร้าห่มตัว เมื่อยเว้ย
เอาไว้เมาควร
ค่ะ คลิปกัน ใส่ <laughs> ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย